300 กว่าบาทจนถึง 400 กว่าบาทนะครับ ซื้อใน Shopee Link อยู่ใน description และ pin comment น้ำหนักของมีดเล่มนี้อยู่ที่ 846 กรัม ไม่มีปลอกนะครับ มีแต่มีดเท่านั้น เป็นมีดใช้งานในสวนในไร่ราคาไม่แพงนะ 300-400 เท่านั้น แต่ถามว่าคุณภาพดีขนาดไหน ก็คงต้องลองใช้งานกันไปยาวๆนะครับ เป็นมีดที่ไม่คมเลยนะครับ จะบอกว่าคมไหมอยากรู้ ก็ มันไม่ค่อยเข้าอะนะ ผมพยายามอยู่นะ ไม่คม แต่มันออกแบบมาใช้ฟันถางนะครับ ไม่ได้ใช้ตัดธรรมดาเหมือนมีดทั่วๆไป คือบางคมประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้คมขนาดแบบเหมือนมีดพับ หรือว่ามีดที่เราใช้งานทั่วๆไปนะครับ แล้วก็มีดเล่มนี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเหล็กเขาหนานะครับ หนากว่ารุ่นอื่นๆที่ผมสั่งมาอีก อันนี้น่าจะหนาประมาณ 3.2 มิล คิดว่านะครับ ลองวัดดูแล้วกัน นี่นะประมาณ 3.2 ถึง 3.5 มิล หนาอยู่นะครับ แล้วก็ใบ ความยาวใบ ผมลองวัดคร่าวๆให้ดูนะครับ ความยาวใบเขาอยู่ที่ประมาณ 15 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่ปลายจนถึงส่วนที่เป็นกาดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 15 นิ้ว หรือประมาณ 37 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างของ ใบอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วนะครับ ส่วนที่กว้างที่สุด แล้วก็ด้ามนะครับ ด้ามของ มีดเล่มนี้อยู่ที่ 5.3 นิ้วนะครับ 5 นิ้วกว่า ก็15 บวก 5 นิ้วก็เป็น 20 นิ้วนะครับ 21 นิ้วนะสมมุติ ตัวนี้จะมีความคล้ายคลึงกับมีดอีกเล่มหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็คือ Cold Steel Bolo Machete นะ จะเรียกว่าเหมือนกันก็ได้นะครับ เพราะว่าทรงมันคือทรงเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับ ลองทาบกันดูคือใกล้เคียงกันมากนะ แต่โบโลหัวมันจะโหนกๆกว่านะครับ ความยาวของใบมีดก็ใกล้ๆกันด้วยนะ คล้ายๆกันเลย แต่ Cold Steel เขาก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนไม่คมอะล้ำเข้ามาที่ด้ามแล้วด้ามเขาก็จะสั้นกว่านะครับ ถ้าเทียบโดยสัดส่วนนะ แต่ถ้าวัดทั้งเล่มแล้วเนี่ย Cold Steel ยาวกว่านะครับ ก็เป็นมีดสไตล์เดียวกัน ปลอกก็น่าจะใช้ด้วยกันได้เลยนะครับ นี่ลอง นี่ใช้ปลอก Cold Steel นะครับ ก็ใช้ด้วยกันได้ แต่ว่าตรงนี้มันจะติดนิดนึงนะครับผม โอเค เรามาดูกันเลยนะ จะเรียกว่าเป็น Bolo Machete อีกตัวหนึ่งจาก Ralph Martindale นะครับ Ralph Martindale England นะครับ Limited First Choice in Quality นะครับ ตัวเลือกแรกในคุณภาพนะถ้าจะแปลแบบเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งมีดยี่ห้อนี้นะครับเป็นมีดที่บริษัท เกษตรภัณฑ์หรือโลหะภัณฑ์ผมจำชื่อร้านไม่ได้เนาะเขาสั่งเข้ามาเพื่อเป็นอุปกรณ์ในการเกษตรนะครับ ไม่ใช่มีดต่อสู้มีดสะสมอะไรนะ เป็นมีดใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นก็ มันไม่ต้องเนี้ยบมากนะ แต่ว่าที่มีก็คือต้องแข็งแรงประมาณนึง แล้วก็มีความคมประมาณนึงนะครับ ซึ่งโลหะที่ใช้ผลิตใบมีดนี้เป็น spring steel ไม่ได้บอกรหัสไว้นะครับว่าเป็นเหล็กสปริงรหัสอะไรนะครับ แต่ว่าก็เป็นเหล็กที่ยืดหยุ่นนะครับ มีความยืดหยุ่นทนต่อการกระแทกนะครับ แล้วก็ลับไม่ยากรักษาคมค่อนข้างดี ผิวก็จะเป็น satin finish แล้วเขาก็จะมีการ dip นะครับ เหมือนเป็นสารป้องกันสนิมเหมือนเป็นเรซินหรืออะไรเคลือบมาด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นรหัสของเขานะครับ Ralph Martindale ตาจระเข้ใครเคยใช้จอบอุปกรณ์การเกษตรก็น่าจะชินกับคุ้นเคยกับยี่ห้อนี้ดีนะครับ Martindale number 227 นะครับ ก็ผลิตในอังกฤษนะครับ นี่เป็นมีดผลิตอังกฤษนะเขาแจ้งมันอย่างนั้นนะครับ ส่วนของลักษณะของการขึ้นคมก็คือเป็น flat grind นะครับ แล้วก็จะมีคมเป็น second bevel ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้าม เขาจะใช้เป็นไม้ประกบ 2 ฝั่ง ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นไม้ beech นะครับ beech ก็จะเป็นไม้ทางยุโรปนะครับ แล้วก็ใช้หมุดโลหะยึดนะครับ เหมือนคล้ายๆเป็นหมุดตอกตะปูแล้วย้ำเข้าไปก็ประกบติดเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ด้ามเนี่ยถ้าเกิดแตกหักเสียหายก็น่าจะทำด้ามใหม่ได้นะครับ เป็นแบบ full tang ท้ายก็แบนๆแบบนี้ไม่มีรูอะไรนะครับ ลายไม้ beech แบบนี้ เคลือบแลกเกอร์มาเรียบร้อย แต่ว่าไม่เสมอเท่าไหร่นะครับ จะมี gap เป็นช่องว่างไม่เนียนนะ แต่ว่าก็สามารถไปขัดไปทำให้มัน smooth กันกว่านี้ก็ได้นะครับ เนี่ยเป็นร่องนะครับ ถามว่าความเนียนมันไม่เนียนอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นมีดใช้งาน ด้ามที่ผมได้มาเล่มนี้ก็คือด้ามมันแตกมาแล้วนะครับ ไม้มันแตก ก็อาจจะมีผลเรื่องความปลอดภัยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ แต่ซ่อมด้วย epoxy อะไรอย่างนี้ได้ ส่วนคมก็ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ไม่คมจับแบบนี้ได้ แต่ตรงนี้ก็จะคมขึ้นไปนะครับ น้ำหนักเล่มนี้ 800 กว่ากรัมเลย หนักนะสำหรับผมผมว่าหนักนะ เพราะว่ามันหนานะครับ หนากว่า Cold Steel อีกทั้งที่เป็นทรงเดียวกัน ลองชั่งให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ 846 กรัม 8 ขีดกว่าเลย 8 ขีดครึ่งนะ เกือบ 8 ขีดครึ่งหนักนะครับ ก็จากที่ลองใช้ฟันนะครับ ไม่เร็วเท่าไหร่ คือด้ามจับถนัดไหมก็ถนัดแหละสำหรับคนมืออ้วนๆนะครับ แต่ว่าน้ำหนักมันเยอะนะ มันหนักตรงหัวเยอะนะครับ แล้วก็น้ำหนักโดยรวมทั้งเล่มเนี่ยถือว่าเป็นมีดที่น้ำหนักเยอะเลย หน้าตาดูไม่หนักแต่ว่าจริงๆตัวมันหนักมาก หนักกว่า Cold Steel เยอะที่เป็นทรงเดียวกันเลยนะครับ เขาออกแบบมาน่าจะไว้ฟันไม้แข็งๆหนักๆ ไม่ใช่แข็งแบบไม้เนื้อแข็งจัดนะครับ อาจจะฟันแบบต้นขนุนนะครับ ฟันต้นมะม่วงอะไรแบบนี้นะครับ รวมถึงใช้ผ่าไม้ผ่าอะไรประมาณนั้นนะครับหัวมีดก็จะมีความหนักมีน้ำหนักอยู่ ตัวมีดโดยรวมก็หนัก แล้วก็เป็นมีดที่ดูบึกบึนมากเล่มหนึ่งนะครับ ก็ใช้งานในสวนในค่ายในแคมป์ประมาณนี้ผมก็สั่งมา เห็นว่าเพื่อนๆอยากจะรู้กันว่ามันเป็นยังไงมันดีไหมมีขายใน Shopee Lazada ก็ซื้อมานะครับ แล้วก็มารีวิวรายละเอียดให้ดูว่าเป็นยังไง ส่วนการใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าเล่มนี้ค่อนข้างหนักนะครับ ค่อนข้างหนักไม่คล่องตัวเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการแรงสับที่แรงนะครับ แล้วก็ใช้งานแบบฟันกิ่งไม้ใหญ่หน่อยนะ ไม่ใช่ใหญ่เท่าแขนนะใหญ่ประมาณ 2 นิ้ว 3 นิ้วอะไรเงี้ย ก็น่าจะเหมาะนะครับเหมาะกว่ามีด รุ่นอื่นๆในยี่ห้อนี้ที่ใช้ถางหญ้าถางเถาวัลย์นะครับเพราะอันนี้มันมีน้ำหนักมีแรงหวดมีการออกแบบมาให้ฟันลงไปสับลงไปนะครับไม่ได้ออกแบบไว้ใช้ถางอย่างเดียวก็ตามนี้นะครับ Ralph Martindale นะครับ Crocodile นะครับก็ Chillington Crocodile number 227 นะครับ Machete Bolo นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.